ครอบครัวนะฮะเกาะกันให้เหนียวแน่นกันเลยทีเดียวนะฮะซ้ายมือนะฮะเสี่ยบอยนะครับ ชมรมคอนเสิร์ตอยู่นะครับป่าอ้วนนะฮะ
Meet me in the trail, it's going down. Meet me in the mall, it's going down. Meet me in the club, it's going down.
ชอบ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 
You know you're acting like you're down now. You know what you're
ถือโอกาสนี้ครับกับทีมงานเยาวรินออริโอช็อปครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ฮะ
Know what you're acting like you're down now.
เราเรียกว่าช่วงแรกนะฮะเมื่อกี้น้องไปกินข้าวย่อยก่อนนะฮะ